นะครับสามก๊กตั้งวงเล่ากับอาจารย์เป๋งสามก๊กตั้งวงเล่าวันนี้ตอนคุณล้มเหลวได้กี่ครั้ง คุณเคยถามตัวเองแบบนี้ไหมในชีวิตของเราเนี่ยในชีวิตของตัวเราเองเนี่ยเราอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยล้มเหลวได้กี่ครั้ง วันนี้ผมมีเรื่องราวจากสามก๊กมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวของโจโฉซึ่งเป็นยอดคนในสามก๊กคนหนึ่งเลยนะ โจโฉเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยถูกปลดออกราชการจากราชการอย่างกระทันหันเลยชั่วคชั่วข้ามคืนเนี่ยชีวิตเขาพลิกผันเลยจากรับราชการอยู่ต้องกลายเป็นคนตกงานน่ะต้องหนีออกจากระบบราชการกระทันหันเลย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยต้องไปขอข้าวบ้านเพื่อนพ่อกินน่ะในระหว่างที่เขาหลบหนีอ่ะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยโจโฉเนี่ยเขาพ่ายแพ้อย่างยับเยินเลยในศึกเซ็กเพ็กเนี่ยแบบว่าเหลือทหารไม่กี่คนพาทหารมาเหยียบล้านคนกองเรือมหาศาลแล้วถูกเผาในคืนเดียวนี่ต้องพ่ายแพ้แบบว่าเหมือนจะกลับมาไม่ได้อ่ะอีกครั้งหนึ่งโจโฉอ่ะถูกต้องตัดหนวดหนีตายอ่ะจากการตามไล่ของตามไล่ล่าของม้าเฉียวอ่ะม้าเฉียวมาแก้แค้นให้ม้าเท้งอ่ะแล้วโจโฉก็เลยแบบโอ้โหมันทำอะไรไม่ได้แล้วต้องตัดหนวดหนีตายต้องยอมทิ้งยอมสละทุกอย่างเพื่อหนีตายอ่ะทีนี้กลับมาดูอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่ปรับกับเขาก็คืออ้วนเสี้ยวอ่ะอ้วนเสี้ยวเขาชนะเขาชนะเขารวมฮันฮกมาได้ชนะฮันฮกมาได้ชนะกองซุนจ้านมาได้แต่พอเขามาแพ้โจโฉอ่ะอ้วนเสี้ยวอ่ะตรอมใจเลยครับตรอมใจแล้วก็โอ้โหแบบป่วยล้มป่วยแล้วก็ตายเสียชีวิตไปเลยอ่ะเออต่างจากโจโฉที่ว่าแพ้กี่ครั้งล้มกี่ครั้งก็กลับมาได้ทีนี้กลับไปที่คำถามเดิมคำถามแรกว่าคุณอนุญาตให้ตัวเองล้มเหลวกี่ครั้งผมว่าถ้าตั้งคำถามแบบเนี้ยมันเป็นทางตันไงลองตั้งใหม่ไหมลองเปลี่ยนจากคำถามเนี้ยเป็นถามตัวเองว่าหลังจากที่เราล้มเหลวแล้วเนี่ยเราทำอะไรดีกว่าถามตัวเองแล้วมองตัวเองว่า <coughs> หลังจากที่เราล้มเหลวแล้วเนี่ยไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามเนี่ย <coughs> เราทำอะไรหลังจากความล้มเหลวนั้นเราทำแบบที่โจโฉทำหรือทำแบบที่อ้วนเสี้ยวทำคือหลังจากเมื่อที่เราล้มเหลวแล้วว่าเราฮึกเหิมเรากลับมาสู้ใหม่เราตั้งสติกลับมาสู้ใหม่ตั้งหลักใหม่อย่างที่โจโฉทำหรือหลังจากที่ล้มเหลวแล้วอ่ะเราหดหู่ห่อเหี่ยวตรอมใจอย่างที่อ้วนเสี้ยวทำเพราะฉะนั้นมีสองทางเลือกนะครับหลังจากที่คุณล้มเหลวแล้วก็คือคุณจะทุกข์ตรอมใจหรือจะกลับมาเริ่มใหม่ฮึดสู้แบบโจโฉคุณเลือกทางของคุณได้ด้วยตัวเองเลยครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือนะก็แนะนำครับเล่มนี้สามก๊กตั้งวงเล่าฉบับข้อคิดชีวิตข้อคิดดีๆมากมายเลยฝากไว้ครับสามก๊กตั้งวงเล่า